เฮ้ย แกะออกอะไรตอนนี้วะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวต่อบล็อกให้เฮ้ย กลับมา ไม่ เจ้าแกะ โอเค กูขอให้มึงไปสู่สุคตินะ สวัสดีจ้าพวกมึง วันนี้กูก็จะมาสอนโหลดแมป Minecraft One Block สำหรับมือถือที่เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ ง่ายมากไม่ประสาทแดกระหว่างทำแน่นอนค่ะรับประกัน ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ลิงก์นี้ใต้คำอธิบายคลิป เดี๋ยวบอลจะใส่ไว้ให้ค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นอันนี้ใช่ไหม ให้เรากดเข้าไปที่อันนี้ มันจะขึ้นว่าไม่รับรองไฟล์ เราไม่ต้องไปสนใจ มันไม่เกี่ยวกับเรา ให้เรากดตรงจุด 3 จุดตรงนี้เลย พอกดปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ให้เราเลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลด ให้เรากดดาวน์โหลด พอกดดาวน์โหลดเสร็จ มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เรากดบันทึกไปที่แอปไฟล์ ก็กดบันทึกไป เสร็จแล้วก็ออกไปเข้าแอปไฟล์ แล้วก็กดเข้าอันที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมา โอเค เสร็จแล้วก็กด Play ได้เลย จากนั้นมันก็จะมีแมปอันนี้ขึ้นมา ก็คือได้แล้วนะ ให้เรากดเข้าไปในแมปได้เลย แล้วก็รอแม่งโหลดแป๊บหนึ่ง ทาดา ได้แล้วจ้าพวกมึง ก็มีแค่เนี้ยแหละ มีอะไรสงสัยถามได้แต่ตอบไหมไม่รู้ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปกูนะครับ บาย